สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดธัญญ่าเซอร์ไพรส์หนักคุณแม่สามีเรียกไปบ้านน้องเป๊กถึงกับคอมเมนต์เซอร์ไพรส์หนักจากคุณแม่สามีธัญญ่า ธัญญาเรศโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคุณย่าตุ้ยกับน้องลียาลูกสาวยิ้มหวานกันทุกคนพร้อมแคปชั่นขอบคุณของขวัญสุดเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ผ่านมาด้วยว่าคุณย่าเรียกไปหาที่บ้านพร้อมกับมีเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดเป็นสร้อยข้อมือเพชรสวยเลอค่ามากๆจากร้านนีน่าเดอะจูเวลมามีก็ชอบใส่แต่ชุดสบายๆจากร้าน Missus and Mister มะกอกของคุณเพื่อนมันเข้ากันได้ใช่ไหมขอบคุณคุณย่าตุ้ยมากๆนะคะโดยเพื่อนๆคนสนิทในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิอ๋อมสกาวใจก็บอกว่าเลิศสุดอะน้องฉัตรก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าที่สุดเลยครับพี่ย่าขณะที่ปุ๊กกี้สินีนาฏน้องสาวสามีก็เข้ามาคอมเมนต์แซวถามคุณแม่ด้วยว่าไม่เห็นมีให้ลูกสาวมั้งเลยซึ่งสาวธัญญาก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ตอบติดตลกว่าลูกสาวมีเยอะแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ